สบายดีพี่น้อง แม่นบ่ ยำบ่น้อยอันนี้ คันมื้อแลงนี่ น่าแซ่บบ่นี่ เฮ็ดยำบ่น้อยกิน ซื้อปลาทูมาใส่ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อพี่น้อง แม่นบ่นี่ พอได้กดไลค์กดแชร์จะให้กินนำเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ เฮ็ดนำบ้านกินกะแซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ น่าแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย อันซอยแล้วแล้วนี่ บักหยาบๆ เป็นตอนบักดี พี่น้องเอ้ย ป่น เทใส่ เห็นบ่ น่าแซ่บบ่พี่น้อง หอมห้วยใส่ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวนี้บ่ได้ปาดอยู่ เป็นตอนบักหลาย อยู่ในตู้เย็นก็มี กระปุกหนึ่ง พี่น้องเอ้ย เพิ่น เห็นบ่นี่ ตอนบักใหญ่ ได้อ่างหนึ่งกับกระปุกหนึ่ง เป็นแผ่น เห็นบ่ เห็นบ่ เป็นแผ่นบักใหญ่เลย เป็นตอน เป็นแผ่น น่าแซ่บบ่พี่น้อง ปานตับ เห็นบ่นี่ น่าแซ่บบ่นี่ เป็นตอนบ่ก็ดี มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง